มันจะเป็นยังไงคะทุกคนหากวันหนึ่งเราไปแล้วเราตกนรก แต่ทางเดียวที่เราจะรอดจากนรกได้ คือต้องผ่านด่านขุมนรกทั้ง เจ็ด ด่านให้ได้ภายใน สี่สิบเก้า วัน ถ้าทำไม่ได้นอกจากจะไม่ได้ไปเกิดแล้วเนี่ยยังจะต้องตุยซ้ำตุยซ้อนตุยอย่างสยองอยู่ในแดนแห่งปรมยภพปรมปรมยภพ นี่คือเรื่องราวของผู้ชายนักดับเพลิงคนหนึ่งเว้ยทุกคน วันหนึ่งในขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาก็ได้ตุยเย่ ซึ่งแน่นอนว่าการตุยเย่ของเขานั่นคือการสละชีวิตของตัวเองเพื่อแลกกับชีวิตเด็กคนหนึ่งให้รอดชีวิตใช่ปะซึ่งเขาเป็นคนดีมากเว้ยและตุยเย่จากการช่วยคนด้วยทำให้ดวงวิญญาณของเขาเนี่ยได้ถูกเลือกให้เป็นวิญญาณเพชรน้ำหนึ่งนานๆทีเลยจะมีสักคนหนึ่งคนที่มันดีขนาดเนี้ยตอนนั้นค่ะเขาได้รับโอกาสให้ไปเกิดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแต่เรื่องของเรื่องคือเขาต้องทำการฝ่าด่านนรกทั้งเจ็ดด่านไปให้ได้ และมีระยะเวลากำหนดก็คือ สี่สิบเก้า วัน ตอนนั้นเขาก็ได้รับคำแนะนำจากทูตค่ะ ที่คอยแนะนำว่าเออไปแต่ละด่านจะเจอกับอะไรบ้าง แต่อยู่ๆค่ะ ทุกคนก็เกิดความปั่นป่วนในปรโลก ตอนนั้นค่ะไม่รู้สัตว์นรกที่ไหนสัตว์นรกจึง